ลูกใหญ่มากทุกคน สวัสดีทุกท่านค่ะ สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วค่ะ ทุกท่านได้ยินเสียงสาวขอนแก่นชัดไหมคะ คือตอนนี้เนาะทุกคนมันก็เป็นฤดูที่กำลังจะเริ่มลงนาเนาะ เริ่มเป็นการแบบไถนาอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มปรับพื้นดินแล้ว ก็จะมีเสียงรถไถหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือเป็นการไถปรับหน้าดินครั้งแรกนะ เขาก็จะปรับหน้าดินประมาณสองครั้งค่ะ แล้วเขาค่อยหว่านข้าวนะคะ ถ้าบางคนที่เขา เอ่อที่เขาไม่ได้ไม่ได้ทำนาแบบหว่านเอาเลย เขาก็จะไปไถอีกรอบที่สองตอนที่เขาจะปักดำอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยว ชมบรรยากาศการไถนาเสร็จแล้ว เดี๋ยวสาวขอนแก่นก็จะพาทุกท่านค่ะ ไปเก็บมะม่วงนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ ลูกละแบบเกือบกิโลเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนนะคะแม่ก็จะปลูกผักค่ะลงในแปลงนาเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็คือเราจะได้ เป็นฤดูการทำนาข้าวแล้วเนาะ ก็เลยต้องรีบเก็บผักออกค่ะ ก็จะมีผักที่เหลืออยู่ก็จะเป็นโหระพาค่ะที่ยังเหลืออยู่นะคะ บางส่วนก็แค่ตัดเอายอดไปขายค่ะ แล้วก็ปล่อยให้รถไถนะคะ ไถทิ้งเลยค่ะ เสียดายมากนะคะ แต่ว่าเราไม่มีพื้นที่ปลูกแล้วค่ะ เราก็ถอนเอาแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ ไปปลูกชำไว้นะคะ นี่ค่ะ แม่ก็ถอนเอาไปแค่ไม่กี่ต้นนะคะ ประมาณสองกำแหละทุกคน นี่ค่ะที่ตัดได้นะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมด้วยค่ะ นี่นะคะ แป๊บเดียวค่ะ รถไถเข้ามากันสองคันนะคะ ไถแป๊บเดียวก็เสร็จเลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวสาวขอนแก่นจะพาทุกท่านนะคะ ไปเก็บมะม่วงกันค่ะ ไปค่ะทุกคน ไปปีนโอ่งนะคะ เก็บมะม่วงกันเลยค่ะ มะม่วงต้นนี้นะคะ จะอร่อยเฉพาะเวลาที่เขาเป็นหนุ่มอะค่ะ แล้วก็เวลาที่เขาแก่จัดนะคะ ก็คือ ออกเหมือนคล้ายๆกับคล้ายๆกันกับเขียวเสวยนะคะ แต่ว่าจะไม่อร่อยเท่าเขียวเสวยค่ะ เขาจะมีความจืดมากกว่านะคะ สาวขอนแก่นก็ว่าจะต่อเติมห้องน้ำให้แม่นะคะ ก็ต้องตัดต้นมะม่วงต้นนี้ออกค่ะ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยอร่อยค่ะ ก็เลยอืมตัดตัดเถอะไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ สาวขอนแก่นก็ได้ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนต้นเดือนมิถุนายนนะคะ เพิ่งมีเวลาตัดต่อ เพิ่งมีเวลาเอาลงค่ะ เพราะว่าเดินทางไปต่างจังหวัดเพิ่งกลับมานะคะทุกคน ก็เลยเอามาลงล่าช้าหน่อยก็ไม่ว่ากันเนาะทุกคน คือทีแรกตั้งใจว่าจะไม่เอาลงแล้วล่ะค่ะ แต่ทีนี้ก็เลยแบบเสียดายอะค่ะ เสียดายแบบเห็นมะม่วงลูกใหญ่ๆแล้วรู้สึกเสียดายมากค่ะ ก็เลยเอามาลงให้ทุกคนได้ดูก่อน นี่ค่ะได้ทั้งลูกที่เกือบจะสุกนะคะ เขาก็นิ่มๆนิดนึงค่ะ สี่ลูกห้าลูกนะคะ ก็คือเต็มกระคู้ใบเล็กใบนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวสาวขอนแก่นจะลงมาแล้วเดี๋ยวจะเอาตาชั่งมาลองชั่งให้ดูนะคะ ว่าแต่ละลูกนั้นจะ จะได้กี่ขีดหรือว่าจะถึงกิโลหรือเปล่านะคะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวสาวขอนแก่นจะมาลองชั่งมะม่วงให้ดูนะคะ ว่าลูกหนึ่งจะประมาณกี่ขีด หรือว่าจะถึงกิโลไหมเดี๋ยวลองดูกันค่ะ ตาชั่งนี้ก็เก่าแล้วนะคะ ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะ ลูกนี้ค่ะใหญ่บิ๊กบึ้มเลย โอ้หนึ่งกิโลพอดีค่ะ ลูกนี้นะคะหนึ่งกิโล บางลูกก็อาจจะไม่ถึงกิโลค่ะ เดี๋ยวลองลูกนี้กัน ลูกนี้ก็ใหญ่ทั้งยาวนะ ดู อันนี้ก็หนึ่งกิโลค่ะ หนึ่งกิโลนิดๆ บางลูกก็ไม่ถึงกิโลนะ ลูกนี้ไม่น่าจะถึงกิโลค่ะ ถ้ากะด้วยสายตาลูกนี้น่าจะประมาณ เจ็ดถึงแปด ขีด นะ ประมาณ แปด ขีดนิดๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกคนว่า ว่าเขาจะกินได้ไหม ผ่าข้างในเลยนะ นี่แบบนี้เลย ชึบ นี่เห็นไหม อุ๊ย เห็นไหมทุกคน เนี่ยพอเขาเริ่มสุกเขาจะเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เนี่ยมันจะเสียเลย สงสัยมันจะมีแมงเข้าไปกินข้างในแล้วมันยังไงไม่รู้อ่ะ เสียดายเนาะ ก็เลยต้องรีบกินตอนที่เขายังแบบ ยังแบบแก่จัดอย่างเงี้ย คือรีบกินตอนที่เขายังเขียวอยู่อะค่ะ ถ้าเขาได้เริ่มเหลืองแบบนี้แล้วนะ นี่ อย่างนี้ก็น่าจะเริ่มเสียแล้วค่ะ เริ่มใช้ไม่ได้ละ เดี๋ยวลองดูอีกฝั่งนึง เนื้อยังดีๆอยู่เลยนะ เหมือนกันทุกคนดูสิ เห็นไหม สรุปก็คือมะม่วงต้นนี้นะคะ จะกินได้เฉพาะลูกที่ ลูกที่เขาเป็นหนุ่มแล้วอะค่ะ แล้วก็ลูกที่เขาแก่จัด แบบนี้ เขาจะไม่เปรี้ยวมากนะคะ ทุกคน อร่อยนะ แบบว่ากินเล่นก็ได้อะค่ะ หรือว่าจะจิ้มพริกเกลือเบาๆอย่างเงี้ยก็อร่อยค่ะ นี่เลย เพราะฉะนั้นรีบกินค่ะ ตอนที่เขายังหนุ่มต้องรีบกิน ทุ่งนาของสาวขอนแก่น ก็คือเขาไถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นการไถอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้ปั่นเอาเศษหญ้าออกนะคะ รอบนี้หมดไป หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ แต่ว่ารอบหน้าน่าจะหมดเยอะกว่านี้นะ เพราะว่าเขาไถแล้วเขาก็จะปั่นหญ้าออกให้ด้วยค่ะ เพื่อรอการหว่านค่ะ จะได้แบบว่าเวลาหว่านแล้วถ้าเกิดต้นข้าวขึ้นเงี้ยหญ้าจะได้น้อยลงค่ะ นี่มีน้ำด้วย เพราะว่าฝนตกสองวัน
ค่ะมะม่วงที่สาวขอนแก่นเก็บมานะคะ ก็คือจะเอามาไว้ให้ลูกค้าในร้านเสริมสวยนะคะ ที่เขามาใช้บริการค่ะ ใครที่เรารู้จักแล้วก็เอาแบ่งปันกันไปกินค่ะ แล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ ที่อยู่ข้างๆห้องเราค่ะ ก็เอาแบ่งๆเขาไปกินแบบนี้ค่ะ บางทีเขาก็เอามาแบ่งเรานะคะ บางทีเราก็เอาไปแบ่งเขาแบบนี้ละค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะทุกคนแบ่งกันไปค่ะ คนละสองสามลูก บางคนก็ได้เยอะหน่อยเพราะว่าประชากรห้องเขาก็เยอะหลายคนค่ะ อย่างน้องคนนี้นะคะ เขาก็อยู่รวมกันพ่อแม่ลูกหลายคนค่ะ ก็แบ่งไปค่ะ แล้วก็มีพี่ที่รู้จักกันอยู่ในหอพักนะคะ ก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วค่ะ ห้าหกปีแล้วค่ะ ก็เอามาแบ่งกันไปกินค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสาวขอนแก่นก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะลาไปแล้วค่ะ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ